สวัสดีครับ ช่องธนดลคนขับรถบัสลู่าเพลิน Official
แงะแล้วมันก็เอาอัน ไป เออ หมูอยู่ห่อหนึ่ง บากหนึ่งก็ขึ้นทางเทิง เออ หอยอยู่นี่ เออ บากหนึงก็ เอาไอ้ยาไอ้นั่นคอยซื้อมาจากร้านยา แล่นขึ้นต้นไม้ เออ บักนึงกินไว้หั่น
ชมบรรยากาศนะครับพี่น้อง
ไปนั่งเก็บเอาขึ้น
ชมบรรยากาศป้าดปูสาดแล้วบ่ ปูสาดแล้ว จบแบบเท่ๆเอายังมาน้อยเนาะ จบแบบเท่ๆย่างออกลัดเวความหักสองเฮา เพลงหยังน้อมันเนาะ ตายข่อยตีเลยสิทธิ์เพิ่นอันนี้ อ่าครับพี่น้องเบิ่งจองแล้วจองแล้วครับป้าด เอาเพลงหยังเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้อง อ่าเขาจะมาถ่ายแล้วบ่นี่ครับนี่ อิหยังนี่ป้าด ไอ้หยังอีหลา เกิดอะไรขึ้นกับนางเอกผมครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยโอ้
ญาติโยมที่ได้รับหน้าที่มอบหมายดูแลด้านในก็ดีด้านนอกก็ดีก็เริ่มมา
น่าสงสารแท้ อ่า อีอีหลา
ทำหน้าที่ได้แล้วนะ
อีหลาผู้ใดว่าลูก
คุณโยมนะตอนนี้
มันนั่งหยังอยู่นี่ผู้ใดว่า
อีกสักครู่ก็จะทำการปิดประตูแล้วนะจ๊ะหลังจากรถเครื่องไฟ
ฮะ สัญญาณเน็ตตัวใดดีมื้อนี้
ออกไปนะคุณโยมนะ ญาติโยมที่นำพระป่าเข้ามาก็ยินดีต้อนรับจ้าเจริญพรโมทนาบุญด้วยแล้วก็
สายหัวอีแล้วลูกสาวฉัน เอ่อ
ร่วมกัน ไหว้พระแก้วมรกตคุณโยมปิดทองพระแก้วมรกตร่วมกันแล้วก็ทำบุญพระป่าลอยฟ้าบริเวณตรงฐานพระแก้วมรกตคุณโยมมีเจ้าหน้าที่ดูอยู่คอยบอกวิธีอยู่คุณโยมพยันตรายร้ายต่างๆหลายๆทั้งปวงได้คุณโยมแล้วก็มียานางกวักคุณโยมเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์
คลิปนี้ครับ บรรยากาศ โอ้ย
แล้วก็มีพระแก้วมรกตองค์น้อยองค์จำลองคุณโยม หรือว่าจะไปร่วมการทำบุญสอยดาวการกุศลคุณโยมตอนนี้ก็เปิดทำการอยู่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่คุณโยม บาทยี่สิบบาทคุณโยม
หมอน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  อ่าพี่น้อง
วันนี้พระป่าลอยฟ้าก็เปิดให้บริการและคุณโยมคุณโยมก็ร่วมทำบุญกับพระป่าลอยฟ้าได้นะจ๊ะ
อ่า รับสัญญาณ
ติดต่อกับทางเจ้าหน้าที่ของเราได้เป็นป้ายสีเหลืองๆเป็นได้สีเหลืองๆนะจ๊ะกำลังห้อยอยู่ด้วยปัจจัยห้อยเยอะๆนั่นแหละเป็นพระป่าลอยฟ้าคุณโยมมาร่วมทำบุญพระป่าลอยฟ้าร่วมกันจ้ะ
ป้าก็จะมาเต้นเป็นเนี่ย ป้าเท่ามาถ่ายผู้สาวผู้สาวยังหนีเจยเลยเอ้าจะเป้าใส่
ใครเอาผู้สาวสวยๆเนี่ยเนี่ย มาเบิ่งหมอลำ
ป้าพัดลมมันยังบอกจักใบอยู่
จองนาฮัน จองนาฮัน
ป้าพี่น้อง
สาวน้อย
ป้าจับจนเบิดแล้วจนยังพัดลมยังบอกอยู่อันอยู่ มีหน่อย พัดลมเนาะ
ก็ขอประกาศนะครับขออนุญาต ทางกองสอยดาว กองบริการนะครับ ผู้ที่มีรายชื่อนะครับ
เออเมลอนเมลอนเมลอนแมนโอโยโยโย
ซึ่ง ต่อไปนี้ก็ขอให้ท่าน เตรียมตัวนะครับเข้าสู่
เตรียมตัวนะครับ
บริเวณงานนะครับก็มีคุณ
หมอนกันไลครับพี่น้องข้าวสารกันไล
เยาวดีนรโคตร
แต่ว่ายังว่าไล
คุณ รัตนารีสุรชน
เขาเจ้ายังไม่ได้ใส่
คุณอรดีกระจ่างโรจน์และก็คุณกีฬาพรชัยเดือน คุณวิภาดาชัยเดือน
อ่ะไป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 พี่น้องอ่ะอ่ะ
คุณพิยดาสุรชน นะครับท่านก็มีหน้าที่ ที่จะมา จำหน่ายบัตรผ่านประตู แล้วก็ เจ้าหน้าที่ที่จะดูแลด้าน หน้าประตู เก็บตั๋วก็ ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์สุรชน นายสุวัชชัยมาศกัญญา นายเฉลิมพงษ์ แสนคำลาง นายคณากร
ยังบอกว่า
ล้อมระวี
เดี๋ยวผมจับมาสาม
ก็แจ้งให้ท่านทราบนะครับ
บอกเลย
ขอให้ท่านเตรียมตัวนะครับ ญาติโยมที่เข้ามาแล้วก็มาร่วมกันทำบุญไหว้พระแก้วมรกตร่วมปิดทองคุณโยม ตรงบริเวณข้างๆกองอำนวยการเลยนะคุณโยมนะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่คุณโยมมาร่วมทำบุญปิดทองไหว้พระกับพระแก้วมรกตคุณโยม
อะไรครับ มาทำอะไรครับ มาทำอะไรครับ สวัสดีครับสวัสดีครับมาทำอะไรครับ
แล้วก็ร่วมกันทำบุญพระป่าลอยฟ้ามีเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ตรงฐาน
สอยดาว
หลายรอบแล้วได้หมอนได้มาม่าตอนข้าว
พระแก้วมรกตโยมคุณโยมข้างๆนั่นนะ จะคอยแนะนำบอกคุณโยมเอง
สามร้อยไม่ได้อะไรเลย
หรือว่าคุณโยมจะไป สอยดาวการกุศลก็ได้นะคุณโยมนะตอนนี้คนมาเยอะมากเลยตรงสอยดาวการกุศลคุณโยมโยมมาช้านี่จะไม่ทันนะเนี่ยโอ้เยอะมาก
โอ้ยพัดลมออก
เขาต้องบอกแน่กระติกน้ำก็ได้แม่
ญาติโยมที่มาแล้วก็เรียนเชิญเจริญพรจ้ามาร่วมกัน บูชาธูปเทียนทองคุณโยมไหว้พระแก้วมรกตร่วมกันเนาะ แล้วก็ปิดทองทำบุญพระป่าลอยฟ้าด้วยกันคุณโยมมีวัตถุมงคลของขลังให้เช่าบูชาด้วยนะ
ข้าวสาร โอ้ครับเอาเขาได้อะไรอ่ะ โยโยโยตุ๊กตา
โอ้ยยังลุ้นอยู่
โย ตุ๊กตา อ่า
พี่พี่พี่
อ่าได้อะไรได้อะไร ได้อะไร ได้อะไร
ตุ๊กตา
โอ้โหได้ตัวใหญ่ด้วย
ตุ๊กตาหมา ตุ๊กตาหมาพ่อพ่อคือเอียงเนี่ย
ป้าได้ตุ๊กตาพี่น้อง ผมหมดไปสามร้อยไม่ได้อะไรเลย
ปลาสุกแล้วนะ แม่อะไรทอดได้เลย ร้อนๆ
ต้องรอของใหญ่ยังไม่ลงหรอก รู้เลยว่าของใหญ่ไม่ลง
ไม่ใช่ ปลาปลาทอด
เอาทำกินเลย
จับมาถึงพนม
กินเลย
ญาติโยมที่มาถึงแล้วก็สอยดาวมาได้เลยจ้าสอยดาวการกุศลหรือว่าจะมาปิดทอง
ไม่เอากินเลย กินเลยอย่า
บูชา
เดี๋ยวเอาไปให้
ไม่เอาไม่เอากินไปเลยเลย
พระแก้วมรกตร่วมกันคุณโยมมี
รอบดึก
กินเลย
ทำบุญพระป่าลอยฟ้าก็ด้วยนะ
เดี๋ยวเอาไปให้รอบดึก กินกินกิน
เอาเลยกินเลยนะกินเลยนะ
ของผู้ใดนี่ผู้ถามเอา เอาอันนี้ตักก็ได้จ้ะหรือเอามือจับเลยก็ได้จ้ะ
สองใบครับ สองใบ
เอามือใส่นี่เลยค่ะ
อ่าพี่น้อง เพราะผมโดนไปแล้ว ไม่รู้เราได้อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เดี๋ยวครับ เอาไว้แค่นี้ก็ได้ครับเด้อเจอ